คณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้าหนกลาง ตรวจเยี่ยมหมู่บ้านรักษาศีลห้าที่จังหวัดลพบุรี ตำบลช่องสาริกา อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี พระพรหมเสนาบดี กรรมการมหาเถรสมาคม รองประธานคณะกรรมการอำนวยการโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้าหนกลาง พร้อมด้วยคณะกรรมการขับเคลื่อน ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงาน โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้าที่วัดช่องสาริกา หมู่เก้า บ้านปากช่องสาริกา ตำบลช่องสาริกา อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี โดยมีพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าอาวาสวัดกวิสรารามราชวรวิหาร พระปัญญาวิสุทธิโมลี เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าอาวาสวัดพระนางจามเทวี นายอัมพล อัคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นายธนาคมจงจีระ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ อดีตอธิบดีกรมการปกครอง นางสุวจีสิริปัญโย ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ส่วนราชการ และพุทธศาสนิกชนร่วมถวายการต้อนรับ สำหรับผลการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านบ้านรักษาศีลห้าต้นแบบของหมู่บ้านปากช่องสาริกา ประชาชนทุกภาคส่วนได้ให้ความร่วมมือในการแสดงความคิดเห็นการจัดกิจกรรมด้วยวิธีการที่หลากหลาย ทั้งในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ส่งเสริมสนับสนุนการสร้างเครือข่าย มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการรักษาศีลห้า และวิถีวัฒนธรรมเชิงพุทธต่างๆ ซึ่งในรอบ สาม ปีที่ผ่านมา หมู่บ้านไม่มีคดีอาชญากรรม คดียาเสพติด และการทะเลาะวิวาท โดยการรับรองของผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพัฒนานิคม ข้อมูลด้านสาธารณสุขของหมู่บ้าน ไม่มีปัญหาเรื่องการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร ไม่มีผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุมีบุตรหลานดูแลไม่โดดเดี่ยว และมีผู้พิการในหมู่บ้านจำนวนสองคน ซึ่งครอบครัวดูแลเป็นอย่างดี ในด้านกิจกรรมการส่งเสริมการรักษาศีลห้าของหมู่บ้าน ทางหมู่บ้านได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการรักษาศีลห้าครบทั้งห้าข้อ ด้านกิจกรรมส่งเสริมการปฏิบัติธรรมในหมู่บ้าน ได้ร่วมกับวัดช่องสาริกา ซึ่งเป็นสำนักปฏิบัติธรรมสาขาของวัดพัฒนาธรรมาราม อันเป็นสำนักปฏิบัติธรรมที่จัดตั้งตามระเบียบมหาเถรสมาคม ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการปฏิบัติธรรมตามวันธรรมสวนะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และวันสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ สำหรับหมู่บ้านปากช่องสาริกา อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี มีประชากรรวม สามร้อยสี่สิบเก้า คน เป็นเพศชาย หนึ่งร้อยหกสิบหก คน เพศหญิง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คน จำนวนครัวเรือน หนึ่งร้อยสิบสี่ ครัวเรือน และมีวัดช่องสาริกาเป็นวัดประจำหมู่บ้าน โดยมีพระครูพัฒนาภิบาลเป็นเจ้าอาวาส ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก อาชีพรองคือการเลี้ยงโคนม มีพืชไร่สำคัญได้แก่ ข้าวโพด อ้อย มันสำปะหลัง ทานตะวัน และฟักทอง